สวัสดีค่ะ มา มากินข้าวนำกันจ้า ผัดบวบเด้อนี่พี่น้อง นี่ผัดบวบค่ะ ผัดบวบ ผัดบวบใส่หมูใส่กุ้งนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะใส่ไข่นะเนาะ ไข่เบิด ไข่หมดนะคะ ไข่หมด ก็เลยใส่ใส่กุ้ง ใส่หมู กินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ อันนี้ต้มจืดหัวไชเท้าเด้อนี่ อันนี้ก็จะเป็นต้มจืดหัวไชเท้านะคะนี่ ต้มกระดูกหมูไปเปื่อยนะ อืม ต้มจืดซดน้ำร้อนๆ แซ่บๆ อะไรร้องอะไรเนี่ย ไปเลย ไม่ใช่ของแมวกินนะจ๊ะของคน อันนี้ก็ผัดบวบนะคะซดน้ำ ต้มจืดหัวไชเท้าซดน้ำอร่อยนะจ๊ะ อันนี้ก็ผัดบวบใส่หมูนะ ใส่กุ้งตัวใหญ่ๆ ผัดบวบนี่อร่อยนะ ใส่กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ จัมโบ้ แซ่บๆ กินข้าวด้วยกันจ้า มาเด้อ กระดูกหมูต้ม เปื่อยๆ เนื้อหลายหลาย เนื้อเยอะๆ กระดูกหมูอร่อยมาก ชิ้นใหญ่ๆ ต้มจนเปื่อยนะกระดูกหมู ต้มหัวไชเท้าอร่อยอร่อย ซดน้ำเยอะๆ ก็ได้กินโดนละเด้อหัวไชเท้าแซ่บๆ ผัดบวบก็อร่อยนะ อืม อร่อย กระดูกหมูเปื่อย กระดูกหมูสดมากเลย กระดูกหมูต้มนานมากนะคะ มันจะเปื่อย เปื่อยแล้วมันจะอร่อย มันก็จะกินง่าย หัวไชเท้าก็อร่อย มันสด เมนู ต้มหัวไชเท้าใส่กระดูกหมู ผัดบวบใส่หมูใส่กุ้ง ใส่กุ้งตัวใหญ่ๆ หัวไชเท้าก็อร่อย กระดูกหมูเปื่อยๆ กระดูกหมูกระดูกหมูเปื่อยๆนะคะ อร่อย ถ้าไม่เปื่อยมันจะกินยาก ต้องต้มเปื่อยๆ เนื้อหลายหลายกระดูกหมู อร่อยมากเลยนะกระดูกหมู กระดูกหมูต้ม มันเปื่อยดี กุ้งตัวใหญ่ๆ อร่อยมากนะคะ หัวไชเท้ามันสดดี ผัดบวบก็อร่อย อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ กินข้าวจักนาทีแล้วนี่ กระดูกหมูเปื่อยมาก กินอร่อย เนื้อหลายหลายกระดูกหมู มาอร่อยด้วยกันค่ะ กระดูกหมู แซ่บหลายเด้อกระดูกหมู ต้องต้มเปื่อยๆเด้อบ่เปื่อยบ่แซ่บ มาอร่อยด้วยกันนะคะ ผัดบวบก็อร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยวันนี้ แซ่บ หมดชามแล้ว อร่อยจริงๆเลยนะกระดูกหมูกระดูกหมูชิ้นใหญ่ๆต้มกันต้มเปื่อยๆ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ